สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย สวัสดีค่ะ มาพบกับอาหารเนาะพี่น้อง มื้อนี้กฐินบ่ค่อยสบายเด้อค่ะพี่น้อง ไข้ แต่ว่าก็อยากกินข้าวแบบบ้านๆ เฮา ก็จัดอีกค่ะพี่น้อง ทอดปลาพี่น้อง ทอดปลาแม่ ทอดปลาช่อนแดดเดียวค่ะ ปลาแม่เอาใส่ช่องฟรีซมาให้เนี่ย เห็นบ่ โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย หลายแนววันนี้ เพราะว่าสองคนกับพยาบาลนะพี่น้อง วันนี้เพิ่นหยุด นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวซื้อ 3 โล 100 ค่ะพี่น้อง เฮ็ดนาก็เอาขายข้าวกะซื้อข้าวเหนียว เฮ็ดนาข้าวเจ้าเนาะพี่น้อง ขายข้าวมาซื้อข้าวเหนียว มา เสียงก็ยังแหบๆ อยู่ เห็นบ่พี่น้อง ตื่นโดนแล้วนะ แต่ว่าไข้ มื้อคืนน่ะไข้เบิดคืนนะคะ ก็ดูแลกันไป รักษาตัวเองไปเนาะค่ะ กินข้าวอะ ครับ ลำนี้ลวกแล้ว คนนี้ มันเป็นไงเอ้ย ละมุน แซ่บมากพี่น้อง เห็ด มันเห็ดตะเกียะตะเกะหรือไหนนะ เอาจะก็กล้วย มันจะเอิ้นเห็ดหยังอ่ะ บ่สระโอะกับสระเอะนี่ล่ะ ซื้ออยู่โลตัส ซื้อมานำมาคนนี้ เอ๊ะ เรื่องนี้ตกใจ เว้าอีกบ่ได้เด้อพี่น้อง เว้าบ่คือกัน โอ้เนาะ อยากกินกาแฟ ฟองกรอบก็มี เนื้อนุ่มๆ กรอบนอกนุ่มใน ตำแจ่วบ้านเฮา นอกคนนี้ กระหล่ำ สามตัว โอเคเด้อพี่น้อง พยาบาลเริ่มแนวแล้ว แนมแล้ว เพิ่นหิวนำข่อยแล้ว กินมันจะแซ่บหลายว่าซั่น โอเคพี่น้อง